ครับวันนี้เรามารังสรรค์เมนูตำมะม่วงใส่น้ำปลาร้านะครับ อันนี้เราก็ใส่พริกกับกระเทียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเติม เกลือนิดนึงนะครับใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ผงชูรสนะครับ เวลาตำจะได้ไม่กระเด็นนะฮะใส่ผงชูรสไปนะครับ อ๋อตำนะฮะ ตำเกลือ มีใส่เกลือนะฮะ ตำกับพริกกระเทียมนะฮะ นี่ครับเวลาตำก็นี่นะฮะ ตำพอละเอียดครับ นี่ใส่พริกประมาณ 6-7 เม็ดนะครับ แล้วใส่กระเทียมประมาณ 3-4 เม็ดนะครับ เมนูตำมะม่วงครับตำมะม่วงใส่น้ำปลาร้านะฮะ นี่นะครับประมาณนี้ ก็ใส่มะเขือเทศด้วยครับนี่มะเขือเทศใส่ไปเลยครับ หั่นมะเขือเทศของเราใส่ไปเลย มะเขือเทศใช้มะเขือเทศลูกเล็กนะครับนี่ น้ำจะเยอะนะครับมะเขือเทศลูกเล็ก นี่นะครับ แล้วก็ตำครับตำให้น้ำมันออกมา น้ำมะเขือเทศนะครับตำให้น้ำมะเขือเทศออกมา นี่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้านะ ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ มะม่วงของเรานะมะม่วง นี่นะครับ เราใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าของเรา นี่ใส่ไปเลยครับน้ำปลาร้า ใส่เยอะๆจะได้อร่อยอร่อยนะฮะ นี่ คลุกเคล้าเข้ากันครับ ดูครับสีสันน่ากินครับ นี่ฮะ ตามด้วยมะม่วงของเราครับ ใส่มะม่วงลงไปเลยครับ มะม่วงเปรี้ยวนะฮะ ใส่เลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ คลุกเคล้าเข้ากันครับนี่ สีสันเริ่มน่ากินแล้วนะครับ เติมด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับตัดรสหวานนิดหนึ่ง นิดเดียวนะครับ พอ ตำให้น้ำมะเขือออกมาครับมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศของเราก็จะได้ออกมาเวลารับประทานจะได้อร่อยหน่อยครับ จิ้มกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับ นี่ ชิมนะครับ เดี๋ยวเราขอชิมก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะออกมา เผ็ดสุดยอดอร่อยฮะ แซ่บดูครับ ชิมสักนิดนึงนะครับ นี่ อร่อยฮะ ตักเสิร์ฟเลยครับ เผ็ดสะใจมากเลยครับรสชาติกลมกล่อมครับเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มครับ นี่ดูครับ ตำมะม่วงครับตำมะม่วงใส่ปลาร้าครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อร่อยมากครับดูครับ นี่ครับสีสันน่ารับประทานครับ อย่างไรก็ลองทำดูนะครับฝากติดตามช่องหนุ่มตรังนะครับ หนุ่มตรังเข้าครัวพาชิมนะครับเนี่ยฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ